สวัสดีครับ พบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG Group ประจำค่ำของวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่งจุดหนึ่งสี่ มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่งจุดห้าศูนย์ และมีการย่อตัวลงมาต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปดจุดเก้าห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ ปัจจุบันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ราคาทองคำอยู่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดหนึ่ง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ มีการย่อตัวจากวันก่อนหน้าประมาณ หกจุดหนึ่งสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ ราคาทองคำยังถูกกดดันจากกระแสการคาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐจะมีการปรับตัวขึ้น ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าตลาดมีมุมมองเป็นเชิงบวกต่อตลาดแรงงานของสหรัฐ โดยมีการคาดการณ์ว่าตัวเลขการจ้างงานจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ตำแหน่งในเดือนสิงหาคม และคาดว่าอัตราการว่างงานประจำเดือนสิงหาคมจะทรงตัวอยู่ที่ระดับ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง YLG ยังแนะนำให้นักลงทุนรอติดตามการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร และอัตราการว่างงานในคืนนี้เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งหากตลาดแรงงานของสหรัฐชะลอตัวลง อาจส่งผลให้ธนาคารกลางเฟดตัดสินใจดำเนินมาตรการอัดฉีดเม็ดเงินเพิ่มเติมเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นระหว่างวัน โลหะเงินปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบสองจุดสองสาม มีการอ่อนค่าจากวันก่อนหน้าประมาณ ศูนย์จุดสามเก้า หรือว่า หนึ่งจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ โดยระหว่างวันมีการอ่อนค่ามากที่สุดที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด สกุลเงินยูโรปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้าหก โดยมีการบวกจากวันก่อนหน้าประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า หรือว่า ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ โดยระหว่างวันมีการแกว่งตัวในกรอบแคบๆ ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปัจจุบันอยู่ที่ แปดสิบจุดแปดเก้าศูนย์ มีการอ่อนค่าจากวันก่อนหน้าประมาณ ศูนย์จุดสองสองเจ็ด หรือว่า ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ โดยระหว่างวันมีการอ่อนค่ามากที่สุดณระดับ แปดสิบจุดแปดหกเก้า ตลาดน้ำมันไนเม็กซ์ปัจจุบันอยู่ที่ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดสาม มีการบวกจากวันก่อนหน้าประมาณ ศูนย์จุดสองศูนย์ หรือว่า ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยระหว่างวันขึ้นไปแตะระดับสูงสุดได้เพียง เก้าสิบหกจุดศูนย์เจ็ด และมีการย่อตัวต่ำสุดณระดับ เก้าสิบสี่จุดห้าห้า สกุลเงินบาทปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด มีการแข็งค่าจากวันก่อนหน้าประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สอง หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ โดยระหว่างวันแข็งค่ามากที่สุดณระดับ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด และมีการอ่อนค่ามากที่สุดณระดับ สามสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ปัจจัยบวก ยอดขาดดุลงบประมาณฝรั่งเศสลดลงในช่วง เจ็ด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า กระทรวงงบประมาณของฝรั่งเศสรายงานว่ายอดขาดดุลงบประมาณของฝรั่งเศสในช่วงเจ็ดเดือนแรกของปีนี้ลดลงแตะระดับ แปดจุดห้าห้า หมื่นล้านยูโร จากระดับ แปดจุดหกหก หมื่นล้านยูโรในช่วงเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยยอดการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแตะระดับ สองจุดสองหก แสนล้านยูโร จาก สองจุดหนึ่งเก้า แสนล้านยูโรในช่วงเดียวกันของปีก่อน ปัจจัยบวก ฝรั่งเศสเผยยอดขาดดุลการค้าลดลงในเดือนกรกฎาคม หลังนำเข้าหดตัว สำนักงานศุลกากรฝรั่งเศสเปิดเผยว่ายอดขาดดุลการค้าฝรั่งเศสในเดือนกรกฎาคมลดลงแตะระดับ สี่จุดสองเจ็ด พันล้านยูโร จาก จากเดือนมิถุนายนที่ระดับ ห้าจุดเก้าเก้า พันล้านยูโร โดยข้อมูลระบุว่าตัวเลขขาดดุลลดลงเป็นผลมาจากยอดการส่งออกขยับขึ้นเล็กน้อย ปัจจัยลบ รัฐมนตรีคลังเยอรมนีเตือนนโยบายการเงินไม่อาจแก้ปัญหาด้านการคลังในยูโรโซน รัฐมนตรีคลังเยอรมนีกล่าวว่านโยบายการเงินไม่สามารถใช้แก้ปัญหาทางการคลังได้ พร้อมเตือนว่ายูโรโซนต้องไม่จัดการปัญหาทางด้านการคลังด้วยนโยบายการเงิน รัฐมนตรีคลังเยอรมนีได้แสดงความคิดเห็นดังกล่าวหลังจากที่ประธานธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี ประกาศแผนการซื้อพันธบัตรรัฐบาลของประเทศสมาชิกที่มีปัญหาทางด้านการเงิน อย่างไรก็ตาม รัฐมนตรีคลังของเยอรมนียังไม่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ชัดเจนต่อการตัดสินใจใน อี ซี บี ขณะที่ในช่วงที่ผ่านมาเยอรมนีแสดงท่าทีคัดค้านแผนดังกล่าว โดยมองว่าอาจก่อให้เกิดภาวะเงินเฟ้อ และเป็นแนวทางที่ไม่เหมาะสมในการใช้นโยบายการเงินเพื่อจัดการปัญหาด้านการคลัง ปัจจัยลบ ยอดเกินดุลการค้าเยอรมนีลดลงในเดือนกรกฎาคม หลังนำเข้าโตแซงหน้าส่งออก สำนักงานสถิติเยอรมนีเผยว่ายอดการส่งออกของเยอรมนีเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ เก้าจุดสอง หมื่นล้านยูโร หลังจากลดลง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายน ขณะที่การนำเข้าดีดตัวขึ้น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แตะ เจ็ดจุดหกแปด หมื่นล้านยูโร หลังจากหดตัว สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนก่อนหน้านี้ ส่งออกที่เพิ่มขึ้นในอัตราชะลอตัว การนำเข้าส่งผลให้ยอดเกินดุลการค้าของเยอรมนีลดลงแตะระดับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง หมื่นล้านยูโรในเดือนกรกฎาคม ปัจจัยลบต่อราคาทองคำภายในประเทศ บาทต่อดอลลาร์ภาคบ่ายแข็งค่าตามภูมิภาค แต่ยังอยู่ในกรอบจำกัด ตลาดรอดูประชุมเฟดสัปดาห์หน้า ค่าเงินบาทต่อดอลลาร์ภาคบ่ายแข็งค่าตามสกุลเงินในภูมิภาค ตลาดยังเป็นการบวกในกรอบจำกัด โดยนักลงทุนยังรอดูปัจจัยใหม่จากฝั่งยูโร และฝั่งสหรัฐในสัปดาห์หน้า โดยดีลเลอร์กล่าวว่าปัจจัยเรื่อง อี ซี บี คงยังเป็นปัจจัยหนุนในวันนี้ บริเวณแถวแถว สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า ก็ยังก็ยังค่อนข้างแข็งแกร่ง ยังคงผ่านไปไม่ได้ง่ายๆ ยังคงต้องรอดูผลการประชุมของเฟด และยังต้องรอดูเรื่องกองทุน อี เอส เอ็ม หรือกองทุนกลไกรักษาเสถียรภาพยุโรปในสัปดาห์หน้าอีกที ปัจจัยที่ต้องติดตาม ค่ำนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร โดยครั้งก่อนหน้าตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งแสนหมื่นสามพัน ตำแหน่ง ซึ่งคาดการณ์ว่าครั้งนี้ตัวเลขน่าจะมีการเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ตำแหน่ง ในค่ำนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ทางฝั่งสหรัฐจะมีการเปิดเผยอัตราการว่างงาน โดยครั้งก่อนตัวเลขอยู่ที่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยครั้งนี้ประมาณการว่าตัวเลขจะทรงตัวอยู่ที่ระดับ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับสำหรับวันนี้ โดยประเมินแนวรับแรกที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ แนวรับถัดไปบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ และแนวรับสุดท้ายบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ สำหรับแนวต้านประเมินไว้ที่แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ และแนวต้านสุดท้ายที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ สำหรับกลยุทธ์การลงทุน YLG ยังแนะนำว่าราคาทองคำมีการปรับฐานลงมาสำหรับวันนี้ยังคงต้องรอดูบริเวณแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ หากราคาสามารถยืนเหนือแนวรับดังกล่าวได้ ราคาทองคำยังมีโอกาสดีดตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ แต่หากราคาทองคำหลุดแนวรับดังกล่าว ราคาทองคำมีโอกาสอ่อนตัวลงมาทดสอบแนวรับสำคัญบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนซ์ ซึ่งนักลงทุนสามารถติดตามการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจทางฝั่งสหรัฐเพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุน